บายดีพี่น้องปองปายสุขูสุขชนเนาะเบิดสุขูสุขชนะพี่น้องเนาะมื่อนี้กามาพบกับบ่าวเอ็มเตี๋ยดำจอยพี่น้องมื่อนี้บ่าวเอ็มเตี๋ยดำจอยมาปั่นเข่าพี่น้องมาเปิดคลิปด้วยอยู่ในกล้องเฟืองพี่น้องเลยว่ามื่อนี้เขามาปั่นเข่าเนาะว่าสีไรลายปันใดพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่วนยูทูบบ่าวเอ็มเตี๋ยดำจอยเด้อพี่น้องเลยเผื่อเป็นกำลังใจบ่าวเอ็มเนาะสำหรับคลิปนี้ไปเขาไปเบิ่งกันเลยพี่น้องเลยบ่าวไล่จากพี่น้องเลยมื้้้ออนนีีโพ่อง ยงเครื่องนระพี่น้องเนาะที่ปั Eugene, oh, <the> ่นเขาเนาะโ้ามากอืออเข่าได้หรอเ่เนาะขอขาใส่รถแล้ว การปันเขาแล้วพี่เราล้วงันนี้เนาะไงร้ายไงร้ายไันี่ มันจะซเลยพี่้อกเอ้ืปอนี้มันจะการทั้งร่างพี่้องเลยปันเข่าแล้วพี่้อกเนาะมันจะการซดๆเลยพี่้องเลยเฮ้ยปปยกสมบ่าพี บรรยากาศน,น้อพี่น้องเลยปันเข่าพี่น้องเลยคนไล,ล่ลีพี่น้องเลยปันเข่าเนาะพี่น้องเนาะโมนี้มันจะกาดอยู่ให้อยู่หน้าคือเกาพี่น้องเลยบรรยากาศพี่น้องเลย <c oughs> เกือบกระคาดพี่น้อ,องเลยเข่าไร้ไร้ กำลังในสองสอบแล้วพี่น้องเนาะมามาลุ้นกันว่าสิได้ร้ายป็นไรแล้วพี่น้องเนาะบอกเอ็มวาน่าสิได้ป,ประมาณหกสิบเนาะหกสิบสอบแล้วพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งนน้ำกันพี่น้องเลยนี่เนาะพี่น้องเนาะซีวิต์บานเทนะ่าเนาะปั่นเข่าพี่น้องเลยปั่นเข่าสามขี้พี่น้องเลยมื้อนี้จิตตะมวนอีลี่พี่น้องเลย แา่แรกอยากจะเริ่มกดติดตามสอนยูทูบบอยเอ็มเตรียมจอยเด้อพี่น้องเลยเพื่อเป็นกำลังใจบอยเอ็มพี่น้องเลยนี่พี่น้องนี่แหละพี่น้องไอซีบีดิซานวันห้าเอาพี่น้องเลยคนรลายกวานาะพี่น้องเนาะ

ก็ี่ทสอบเนาะเอาไปลองบันเ่าการทดสอบเลยไปลองเล้ี๋บ้านเาไลองเลยประีาการเนาะื่อว่าโอเคไปองเลยีคไลนี้ไปองเลยไยูน่าคือเก้าไปองเลยได้เลยไปองเลยซีบีดีซานบ้านเทาไปลองเลยจะได้การจะเริ่มกดติดี่ตามเ้อพี่น้องเลยเคยกํลังใจเบ่เอองเลย บวกขาดขิดพี่น้องฝนตกพี่น้องเลยเว้ยดิป่นเขาแล้วฝนตกพี่น้องเลยเว้ยใต้ใตายต้เปียกแทะเขาแล้วพี่น้องเนาะทั้งลลางนี่มันตกต๊ยิ้มยำยิ้มยำเลยพี่น้องเลยฝนตกพี่น้องเลยทักสิแล้วจ้าบัพี่น้องเลยไปให้ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเลยพี่น้องฝนตกบ่านี่พี่น้องเลยป้าตู่ยังไม่าด้หัวใจแล้วพี่น้องเนาะฝนตกแล้วฝนตกฝนตกพี่น้องเอ้ยว่าสิแล้วฝนกระทุกกนพี่น้องเอ้ยทักสิแล้วเจ้าบัวเนาะเบิ่งไปน้ำกันพี่น้องเอ้ย ันนี้ครับอันนี้เน,นี่นพี่น้องมาแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ยฝนตกเป็นบักใจมากแล้วพี่น้องเอ้ยเปียกเตแท้บาดนีิไปทาเบืองทั้งหลังพี่น้องเอ้ยฝนตกฝนตกพี่น้องเอ้ยบาดนีิหัวจักไรพี่น้องเอ้ยฝนตกพี่น้องเอ้ยเอาเฟือกไปยังตัองเขาดิเอาเฟือกเลยนะ ฝนตกพี่น you know ้องเลยเปียกกระคับได้ไปจักรยายพี่น้องเลยฝนตกฝนตกพี่น้องเลยต้องในเศร้าก่อนนะพี่น้องเนาะเพราะว่าฝนตกพี่น้องเลยนี่พี่น้องเข้าฝนตกห่อพี่น้องเลยปันเขาพี่นี่ฝนตกห่อพี่น้องเลยไปจักรยายไปจักรยายพี่น้องเลย จไกัอสอบคลิปนี้ก็เรื่อกดไลก้แทเลพี่น้องเลยกดต,ต,ติดตามช่องยถูกไปติดน้ำจอยพี่น้องเลุมาตะเนาพี่น้องเนาะหลังจากที่ฝนตกเศร้าแล้วห้องก็สีสือตอแล้วพี่น้องเนาะเวียกงานเฮอพี่น้องเลยกเี่กรเป็นยัา้าในกรเปียงเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือเจ้าขอ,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 องหน้าเพิ่น,นสิานานนมาสัมผัสเอาไปจังไหนได้บ่กัมสัมผัสได้นะกับเอาบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะเีเนพป็นยังพี่น้อ อ่าน yeah. yeah. oh, NO uh ี้ไปตากออกก็ได้นี่แหละพี่น้องเอ้ยปั่นเขากำลังสี่เหลี่พี่น้องเอ้ยฝนฝนมาตกใส่พี่น้องเอ้ยเปียกปื๊ดพี่น้องเอ้ยพอจักไล่พอดรากไล่พี่น้องเอ้ยอ่ะเอาไปเบิ่งกันมองไกลสี่เหลี่พี่น้องเอ้ยจะน้อยเจอกันอีกพี่น้องเอ้ยพี่น้องเนาะตอนนี้ก็แล้วแล้วพี่น้องเนาะกำลังปัดลานเล้วพี่น้องเนาะแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยกำลังแล้วพี่น้องเอ้ย เลยการทดสอบเลยพี่น้องเลยว่าสิไล่จักสอบป้องไปไปเบิรงกันเลยพี่น้องแล้วไหนน้อพี่น้องน้อไหนน้อเพื่อสิเร้ยได้ก็พาลุกมาซักลายยางเนาะคนไลยที่พี่น้องเลยแต่เขาสิได้ยังเดียวเขาบปรไล่บรรยากาศเนาะพี่น้องเลย ขาเบิ่งได้ยากได้พี่น้องเลยไปเอาไปเบิ่งเขากันพี่น้องอันนี้ก็เขาเนาะพี่น้องเนาะเขาที่เขาปันได้เนาะพี่น้องเนาะรวมๆแล้วกันน่าจะได้ประมาณ60กว่าสอบนะครับท่านผู้ชมนี่เด้อพี่น้องเบิ่งไปกำกันนีเลยพี่น้องเลยแล้วพี่น้องเลยไปเื่อนี่พี่น้องเลยหลังจากฝนตกแล้วคิดว่าสิบุแล่เลยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เห็ดหน้าปีนี้เห็ดทุกเห็ดยากอเหตุนี้พี่น้องเพราะว่าฝนกระตกคือจะชีแหละคือพี่น้องเห็นนี่แหละกะฝนตกแน่เนาะพี่น้องเนาะกับเวลาขับปั่นของปั่นเขาอย่างนี้เนาะว่าสีใดจักสอบเพรามาหลุดน้องกันพี่น้องไปรวมๆแล้วกะได้หกสิบสอบเนาะพี่น้องเนาะได้หกสิบป้ายสอบเนาะพี่น้องเนาะได้หกสิบได้หกสิบสามสอบพี่น้องวันนี้หลังจากที่เอาปั่นเข่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะได้หกสิบสามสอบพี่น้องพี่น้องเนาะอ่ะนี่แหละพี่น้องเลย ในหกสิบป so. ้ายสอบพี่น้องเลยหลังจากแล้วพี่น้องเลยกับสิบประมาณนี้พี่น้องเลยหกสิบป้ายสอบพี่น้องเบาๆอ่ะถ้าสอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสน YouTube by M Tiam j อยพี่น้องเลยเพื่อสิบประพัดเพื่อสิบประาัดคลิปหนาเนาะพี่น้องเนาะจะได้กะโชคซีเบิร์สธนิษพี่น้องเลยเจอกันใหม่คลิปหนาพี่น้องบ๊ายบาย